ผักหวานป่านี่แสดงว่าคนเพิ่งเก็บไปประมาณวันสองวันมัน
แต่แต่ยอดมันยังไม่ใช่ไม่
ยอดยังไม่โตเหมือนเมื่อกี้
ยังไม่โตมาก
โอ้โห
เนี่ย
แค่นี้ก็เต็มแล้วนี่
เออแค่นี้ก็พอกินแล้วนี่ไม่ต้องเอาหลายต้นหรอก
เออ เออ แล้วคนอื่นกินมั่ง
เออเอา กลับไปเป็นของฝากด้วย
อ่าเหี้ยแตกเลย
เอาไปรวดเอาไปกินของฝาก
ไอ้นี่กินไม่เป็น
อ๋อ
ฮะ
กินผักหวานเป็นว่ามึงอ่ะอ๋ออ๋อมันฟักพวกมันเป็นนี่หว่า
กินเอา เอาใส่ทำไมจะกินไม่เป็นเลยบ้า
เอาใส่ทอดไข่ก็ได้
เออ
อันนี้ทอดไข่เจ๊ไข่
อร่อย
อ่า
กลับไปสุรินทร์ก็ว่าซื้อมาทำให้กิน
เอาล่ะ
กลับไปสุรินทร์
ดิ
บ้านผมปลูกสองต้นดิดสองต้น
นะ
กำลังได้แกงแล้วไปปลูกใต้ไปปลูกแบบ
ที่ประมาณสิบ
ยอดมัน
เด็ดยอดเออนั่นแหละมันเด็ดยอดกฐินน่ะ
อ๋อ
นี่มันเด็ดยอด ผักหวานเก็บผักหวานป่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
ป่าแท้ๆ
นี่ก็ได้ ได้หม้อหนึ่งแล้ว
นี่เนี่ยเอาให้หมดเลยเลย
อ่า สองต้นด้วยแถวนี้ลุงได้ด้วย ลุงเป็นคนชี้เป้า
ลุงจะรู้เลยว่าต้นไหนอยู่ตรงไหน
แกจำได้หมดเขาทั้งลูกเนี้ยใช่ไหมลุง
เกือบเกือบจะได้นะ
เกือบ <laughs> ไม่กล้าบอก
เกือบจะได้
บอกแถบๆนี้ลุงลุงลุง
นี่ก็แม่นหมด รอยนี่ เอาละนั่นเส้นน้อยๆนี่นั่นยัง
เอ้ยพอแล้วเนี่ย
เนี่ย
เก็บไม่หมดนะนะ
ยังยังเลยครับอ่ะ
นู่น
อืม
นี่บัตรอ่ะ
เอา
คือธรรมชาติไม่ต้องซื้อ
โอ้โหสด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 
ผักหวาน
ไปกินเที่ยวอยู่นั่นดิ
แต่ต้นเดียวนี่ก็พอกินแล้วเนี่ยลุง เนาะ
มีหลักฐานนะลุงนี่
หวานป่า อ๋อ
<laughs> มีหลักฐานด้วยบน
อัดเลยว่ะ
บนประมวลเนี่ย
เออมีหลักฐานอัดไว้อย่างเงี้ย ไปเปิดฟัง
ดูดิโอ้โหนี่ก็พอแกงแล้วเนี่ย
อืม
ขึ้นเขา
ลงลงน้ำลงเขื่อน
ต่อไปก็ลงน้ำแล้ว
หากินได้นะ ว่า เยอะได้ เดินอย่าง
ไข่มันนะ
อืม
ไข่ไปด้วยไหม น้ำดังไฟนะ อืมหลังจากเราไปเก็บผักหวานมานี่แหละฮะ เรียบร้อยเราก็มาประกอบอาหารเลย แซ่บบอแซ่บบอ
ลองกันหนามาจริงๆเนี่ย
แซ่บบอลุง อร่อย อร่อยแซ่บสิผมถามแซ่บแต่มันบ่แซ่บ
นี่เด้อข้าวอีกหม้อหนึ่ง
โอ้ย
ใครว่าข้าวหม้อเดียว
น้อง
มีกุ้งมีหอยมี
ไข่มดแดง
เกือบครบทุกอย่างตัวนี้
อืม
มีกุ้งหอย
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
ธรรมชาติ
แกงผักหวานอร่อยอร่อย
สุดยอด
แต่ไข่มดแดงเสียปลาผงปลาเก่า
กุ้งไหนล่ะ
โคราชก็มีทะเล คลื่น <laughs> ทะเล คอนบุรี คลื่นอย่างกับทะเล